พูดอย่างเดียวไม่เชื่อพี่อยากชิมมากเลยณเดชน์พี่อยากชิมแบบ 3D นี้ขอนิดนึงได้ไหมคะ ช่วยป้อนนิดนึง
ป้อนใช่ไหมฮะ
ป้อนค่ะ แฟนคลับไม่ต้องทำหน้าริษยาขนาดนั้นค่ะ คือขอใช้ภาระหน้าที่ในการให้ณเดชน์ป้อนเล 3D ให้อโปได้ชิมนิดนึง มีคนทำหน้าบูดบึ้งอยู่ด้านข้าง ก็ไม่รู้สินะ ช่วงนี้ค่ะอยากชิมมากเลยค่ะกำลัง
แล้วบอกแฟนคลับนะครับว่าอร่อยจริง ๆ หรือเปล่านะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ มาเลยค่ะ
ขอดูขอดูค่ะว่าอร่อยมากแค่ไหน
คะ อะไรคะเดี๋ยวให้พี่เขาป้อนแจ้ก่อนลูก รอแป๊บนึงพร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ โอเคนะคะ
สอง
อ้าว ยาย่า
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อืม อร่อย
ยาย่าดับฝันพี่ แต่ว่าเป็นไงบ้างคะยาย่าคะ 3D ของพี่ณเดชน์
อืมอร่อยมาก
อร่อยจนห้ามใจไว้ไม่อยู่นะฮะ
อร่อยมากๆค่ะ ใช่ห้ามใจไว้ไม่อยู่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวณเดชน์จะน้อยหน้ายาย่าจัดเลเนสให้พี่เขาสักชิ้นหนึ่งได้ไหมลูก
แล้วพี่จะแย่งพี่ณเดชน์กินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลองเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ลองดูค่ะ จับจ้องเพื่อให้ช่างภาพได้เก็บภาพขอแบบ slow มีการเลียก่อนด้วย slow ค่ะ slow อ้าวริษยามาก เป็นไงคะณเดชน์